สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องหมดมัด Channel นะครับผมช่องของหมด Channel พร้อมกับช่องของช่างเต่านำโชคเนาะครับเนาะครับคลิปนี้ก็มาพ้อกันกับแอดมินคนเก่านะครับผมเดี๋ยวสิพาโทรหาคุณพ่อสารคามครับย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพ่อเพื่อนเพื่อนก็เอาไปเสี่ยงความฝันแล้วก็ฝันมานะครับผมฝันดีแห้งฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำอีกแล้วนะครับผม ฟันให้เน้นๆครับผม สองคู่นะครับแต่ว่าในสูตรเต็มนี้มีอยู่ห้าคู่ที่พ่อเพิ่นคัดออกมานะครับแต่ว่ามักส่วนตัวแค่สองคู่ครับผมฟันลางเม็ดเดียวนะครับสามตัวตรงชุดเดียวครับผมสิเป็นตัวใดเดียวเฮาไปรับชมรับฟังนำกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเฮาตามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะครับแล้วก็มีเลขตัวหนึงนะครับที่ว่ามันตรงกันกับความฝันของแอดมินนะครับได้ไปจัดหนักไว้แล้วนะครับชุดใหญ่เจ็ดสิบสองล้านเลยนะครับบ่แม่นว่าซื้อเจ็ดสิบสองล้านนะครับท่านผู้ชมลอตเตอรี่นะครับผมชุดใหญ่เจ็ดสิบสองล้านนะครับเลขตัวนี้นะมันตรงกันกับเลขของแอดมินนะครับสิเป็นตัวใดเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนี่รับชมรับฟังไปนำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเราตามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับครีมนะครับผมตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับจัดกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างเลยเนาะครับเนาะครับแล้วก็แคลเซียมอันนี้ก็ลดราคานะครับผมลดให้ห้าสิบบาทนะครับเหลือกระปุกละห้าร้อยนะครับผมส่งฟรีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางครับผม แคลเซียมบำรุงกระดูกนะครับผม แคลแม็กนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องปวดปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกปวดตามนิ้วมือนิ้วเท้านะครับผมตัวนี้ช่วยได้นะครับกระปุกละห้าร้อยบาทครับผมสิบสองออยพัดยาบำรุงสายตานะครับกระปุกละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับสั่งสองกระปุกเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ขันสั่งหนึ่งกระปุกนี่อันตัวนี้มันบ่อยลดราคานะครับผมเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่นะครับผม สี่ร้อยเก้าสิบบาทสั่งหนึ่งกระปุกคิดค่าส่งห้าสิบบาทรวมส่งห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับผมคุ้มแห้งตัวนี้นะครับผมยาบำรุงสายตาผู้ใดที่เป็น ต่อล่มต่อกระจกนะครับต่อเนื้อนะครับสายตาฟ้าฟางนะครับเอาไปกินเบิ้งนะครับผม เอาเดี๋ยวเฮาไปโทรหาพ่อสารคามนำกันครับไปเบิ้งตัวเลขเด็ดๆดีๆนำกันครับผม เดี๋ยว มาโทรหาพ่อสารคามนำกันนะครับผม เบิ้งได้ว่าพ่อเพิ่นจะรับบ่นะครับบ่รู้ว่าว่างบ่นะครับผม
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณพ่อ
เออ
ครับผมสะดวกบ่ครับ
สะดวกอยู่ในลานอัน
ครับ
นอนเย็น
แน่
เป็นโทรทัศน์เถอะนี่
โอ้อันนอนถามหมดมัดแม่นบ่เดี๋ยวนี้
<coughs> บ่
<laughs>
อันว่าโทรทัศน์
ครับผมเป็นจังไดพ่องวดที่แล้วอ๋อ คือจังคักจังแน่แท้
มันมันฟุกซื่อๆดอกล่ะ
โอ้ยมันมันก็ออกมาคักโพดออกตัวเก่าวันนี้แหม เฮ็ดจังใด เฮ็ดจังใดคือจังมือมือหมานมือ คิวคักแท้ผู้ผู้ล่วงก็ได้
จากว่ามือมันไปเองว่าล่ะมันเป็นยังไง
ครับ
มัน คือ คือว่านั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าวันทั้งเลขตัวขึ้นมากอีกครับเนี่ย
ครับ
เลขมันก็ไปตามสูตรตามข้อมันล่ะ
ครับ
มันมันเคยออก มันเคยออกงวดพอปล่อยที่แรกนั่น
ครับผม
มันโตตัวศูนย์เจ็ดอย่างนั้นบ่ล่ะ
ครับ
ปัจจุบันมันก็มาออกไอ้ ชิดเจ็ดแต่เนี่ยข้างบนเนี่ย
ครับ
เออพอว่า ขั้นออกว่านี่เจ็ดศูนย์นี่จะแล้วก็เป็นลางแค่ท่านี่
ครับ
อืม ก็คือจังหวัดนี่แหละถ้าว่าเราทำมาตามสูตรก็ถือดีกันแล้วลูก
ครับ งวดนี้มีตัวใดแน่พ่อ
จังว่าอัน ที่ว่าโค้งสุดท้ายนี่ล่ะที่พ่อว่าที่โทรไปบอกกันละ
อืมครับผม
อืมแต่ยังว่า ไปซื้อไว้ค่ามันดันตลอด
ครับ
แต่ที่นี่เขาใจครึ่งเดียวเลยที่ลูก
ตัวใดล่ะ
อันเลขซุ่มที่พ่อปล่อยให้ไปนั่นละ
โอ้ครับผมอยู่อยู่ในสูตรนี่เนาะพ่อเนาะ
เอออยู่ในสูตรนี่ลูกกับกันกับพอมาฝันนี่กันแม่หมด
ครับ ครับผม
แต่ยังว่าพอที่แก้ความฝันในฟังโค้งสุดท้ายหรอกแต่ยังว่า
ครับ
บัดพอไปซื้อมา บัดพอไปซื้อมาไว้มาเจียงฝันเนี่ยแต่นี่ฝันดีครับ
ครับ ครับผม
นั่นละ ได้ เพิ่นมาเขียนให้ว่าสามตัวอีกเนี่ยพอตื่นมาตะบุก
อืม ครับ
มาเปิดลงไม่นี่กูก็มีตัวนี่แต่นี่
ครับ
อืมนั่นละ นี่นี่เขาจ่ายครึ่งแล้วพอไปซื้อไว้ก็หลายมือแล้ว
ครับผม
อืม
บ่รู้เด้อว่าอยู่ทางนี้สิซื้อได้บ่บัดทีนี้
จังว่าแล้วลูก
เอามีตัวใดแน่ครับคุณพ่อ
เอาพอ เอาพอพอกัน พอที่นี่น่ะจะขาหางแล้วล่ะเด้อ
ครับผมได้ครับ
อืม
บนล่างเนาะพ่อ
เออบนลานคือเก่าน่ะลูก
ครับบนล่างนะครับผม
อืม แต่ว่าผู้ใดมักก็สูตรเต็มก็ซื้อไปรวด ออกที่นี่หันละจะสิถือตัวใดอันนี้คือเอาตัวเขาชอบ
ครับผม
ลูก อืมเอาเอาเด้อล่ะเด้อศูนย์
ครับ
โตที่ คัดไหนนี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วลูก
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าครับ
เออไปกันกันหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับ
สองเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด
สองเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
เออนั่นละนี่หาหางนั่นละลูก
ครับ เน้นทุกหาง
เออแต่ว่าโตโตพอว่าโซนโตพอแล้วนี่เด้อ
ครับ
คือ คือพอนี่ซื้อศูนย์หานี่ละพอซื้อไปหลายบาทแล้ว
ครับผม
อืมศูนย์หากับสามเจ็ดนี่ละ
ห่วยผมซื้อพี่เด้ สองเจ็ดพี่ไล
เออนั่นละแต่ว่านี่ละพ่อนี่ไหนแต่ว่าพอมักต้นโตพอดอกนี่
ครับ
คือพอฝันในตัวนี้เนี่ยแม่หมดมัด
ครับผม
เออเพิ่นมาเขียนในสามตัวคือห้าสามเจ็ดอย่างเงี้ย
ครับห้าสามเจ็ดนะพ่อสามตัว
เออ นั่นละ
ห้า สาม เจ็ดนะครับผม
เออ
มีตัวใดอีกบ่พ่อสามตัว
เออ ห้าสามเจ็ดครับตัวนี้แม่ลูกกับตัวเก้าศูนย์สี่นี่แม่นี่ละ
เก้าศูนย์สี่นะครับผม
เออนี่ละพอฝันเห็นเมื่อเฒ่าผู้คนตายนั่นน่ะ
ครับ ครับ
เออคนมาบอกกันพอไปเอากล้วยขึ้นจากน้ำมาละ
ครับ
ยังไงครับอยู่ในนี่ละหมดมัดด้วย
อืม ครับ เว้ยมันสิไปไสมันก็อยู่ในนี่แหละเนาะเลขตัวมันถือกถือกคู่งวดเว้ย
เออ มาแต่ว่าตัวหนึ่งโลกตัวหนึ่งพิเศษเลยเด้อ
ครับ
ตัวหนึ่งเฮ็ดพิเศษเลย
ครับ
อันนี้คือคือลานอย่างเดียวเด้อเฮ็ดพิเศษเลยนี่
ครับ
อืมคือเจ็ดเก้าเด้อ
เจ็ดเก้า ล่างนะครับผม
เออ ลานอย่างเดียว
ครับ ตัวเดียวเลยเจ็ดเก้า
เออตัวเดียวได้ลูก
ครับผม
แต่ว่าซุ่มอยู่พอนี่ในที่ตัวคือบนรางน่ะล่ะ
ครับ ก็คือเจ็ดเก้าล่างนะครับตัวนี้กลับบ่พ่อเจ็ดเก้านี่
ฮะ
เจ็ดเก้านี่กลับบ่ครับ
บ่
บ่กลับเลยบ่ตัวตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ครับเด้อ
กลับเฮ็ดหยังมันบ่คิวพ่อว่า
อันนั้น
<laughs> กลับเฮ็ดหยังมันบ่คิวเนาะ
นั่นละที่แก้เราหมดมัด
ครับผมขอถือน้ำในพ่องวดนี้เอ้าผมมักสองเจ็ดแฮง
สองเจ็ดกับพ่อก็ซื้อซื้อไว้หมดทุกตัวแล้วนี่ลูกเนี่ย
ๆอืม ผมมักแฮงแม่นสองเจ็ดนี่ล่ะงวดนี้อันผมฝันแหมฝันเมื่อคืนว่าผมได้ไปบวชแหม
เออนั่น
บวชเป็นพระ
เออ นั่นละผ้าก็คือหมดไปแล้ว
บวชเป็นพระกับอัน บวชเป็นพระกับที่ว่าเพิ่นเพิ่นบวชพร้อมกันกับผมปีไก่นี่บวชพร้อมกันสามคนฝันเห็นเพิ่นอีกนะครับ
ด้วยมันเข้า
บัดที่ไปถามพ่อเฒ่าพ่อแก่เพิ่นเพิ่นบอกว่าสองเจ็ดตัวเพิ่นว่า
บอกถามคนมันเขาว่า
ห่วยซะมันมันมันมาตรงกันกับเลขที่ผมซื้อแท้ทั้งผมกับฝันว่าได้กินข้าวกินนี่ยังจนอิ่มผมได้กินแบบ
เออ
กินคักกินแน่กินแบบหลายแห้งกินจังใดก็บ่พอจักเที่ยแม่พ่อ
นี่ นั่นละพ่อก็ฝันจังซี่ละฝันว่า
อืม
เขาเห็ดไม่พอบักหลายนี่ล่ะ
ครับ
เออเต็มเฮียนอยู่บัดนี้ลงมาตารางเขาเห็ดไม่พออีกทั้งปั้นเขากี้เนี่ยนั่นละ
ครับ ครับ
อืม
เอานะครับท่านผู้ชมตัวเลขก็ตามที่แปะไว้เบื้องข้างหน้าจอนะครับตัวเลขของคุณพ่อสารคามนะครับเดี๋ยวสรุปสรุปให้ฟังด้วยครับคุณพ่อว่ามีตัวใดเนี่ยนะครับ
เออเอา
ครับตัวเลขของคุณพ่อนะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับผมฟันให้หาหางครับผมมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดเนาะพ่อ
เออ
ครับอันนี้เป็นตัวเลขบนล่างนะครับพ่อฟันให้มากแห้งๆส่วนตัวของพ่อนี่คือศูนย์ห้ากับสามเจ็ด แม่นบ่ครับคุณพ่อ
แมนแมน
ครับผมสำหรับเลขล่างอย่างเดียวนี่ก็คือเจ็ดเก้าเม็ดเดียว นะครับ
เออ
ครับเลขสามตัวความฝันที่ว่าเขามาบอกนะครับผมก็คือห้าสามเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์สี่นะครับ
นั่นละถือรถ
ครับผมสิไปหาซื้อจัดไว้ดอกห้าสามเจ็ดนี่เลขงามเด้
แต่ว่าพอ พอ
ครับ
พอซื้อตัวนี้ไว้ พันหนึ่งนั่นล่ะศูนย์ห้ากับสามเจ็ดนี่
อืมครับผมเลขงามเด้ห้าสามเจ็ดนี่ นะครับงวดนี้ก็เป็นเป้าหมาย
อืมนั่นแหละลูก
เป็นที่จับตามองอยู่เก้าศูนย์ก็คือกันเก้าศูนย์ศูนย์สี่นี่งวดนี้
อืม
ผมคิดว่า
ศูนย์สี่ระวังดูได้ลูกเอ้ย
มีมีเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ
เออ พอว่ามันบ่มาหลายงวดคันมาคือมาศูนย์ที่ตรงๆเลยล่ะ
ครับครับผม
อืมคันเลขออกมาตามสูตรมือออกเจ็ดศูนย์ปุ๊บแล้วกัน
ครับ
มันบ่ไปแต่เราลูกมาแล้วคือมาหนึ่งเจ็ดอีกแล้วล่ะถ้าเบิ่ง
ครับ ครับผม
เออ
คันคันมาได้ก็คือหนึ่งเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
เออนั่นล่ะครับมันมาตามสูตรมันได้ลูก
ครับ คันแม่นมันเลื่อนขึ้นก็สิเป็นสองเจ็ดของผมคือเก่าหั่นล่ะ
เออนั่นล่ะ
<laughs>
เออแมนอยู่ได้หันละ
ครับครับผมจังได๋ก็ลัดทางลัดหน้าลัดหลังไว้เบิดแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออมันมันถือเราลูกที่นี่ละ
ครับ ครับผม
อืม
เอาโอเคครับคุณพ่อขอบคุณแนวทางดีๆครับ
หาตั้งแต่เราบอกเอฟที่รถลูก
ครับผมได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ เออครับ มันมันได้หลังเด้อ
ครับผม เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมกับเว้าเล่นเว้าหัวกันกับพ่อเพิ่นไปซะละนะครับผมเพราะว่าบ่เป็นการเครียดนะครับผมเครียดจนเกินไปนะครับตัวเลขแนวทางก็ธรรมดานะครับมีเขามีรุดบ้างนะครับมักตัวใดก็จังค่อยจัดเด้อครับผมท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ